มัน
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยนาจอมเทียน 18 แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่
อ๋อแอมบาสเดอร์จอมเทียน
น้าจะไปไหนกันครับ
จะไปหากับข้าวครับกับข้าว
หากับข้าว
กับข้าวไหมครับกับข้าว
ใช่ไหม
ใช่กับข้าวแกงป่ากับข้าว
โอ้โหนี่มันอะไรเนี่ยข้างหน้าข้างบนอ่ะนี่คืออะไรครับเนี่ย หัวสูงขึ้นมาดู
โรงแรมแอมบาสเดอร์จอมเทียน
อ๋อแอมบาสเดอร์จอมเทียน แอมบาสเดอร์ซิตี้จอมเทียน
เย้
เออ
ตกปลาแน่นะ
ฮะ
มาตกปลา
ตกปลาแน่นะ
เอ๊ะ อ้าวแล้วมาทำอะไรกันน่ะ
ผมไม่ได้มาตกปลา
โดนบังคับ
อ่า
ผมบอกว่าไปจอมเทียนนี่รีบเก็บของนู่นนี่นั่น
แผนสูงแผนสูง
แต่พอขับมาถึงนาจอมเทียนว้า
เออ
บใส่แล้ว
นู่นนะไปเลยครับ
เขาเป็นอะไรมีพัตเตอร์ติดขาด้วยเนี่ยคนเนี้ย
โอ้โหแล้วไหนว่าเนี่ยชื่อป้าย
ได้ไหมเนี่ย เขา
ถูกไหมเนี่ย
มีพัตเตอร์ขา
ฮะ
ถูกไหมเนี่ย
ด้วยเนี่ย
ถูกซอยป่ะ
โอ้ถูกดี มันถูกได้ไงล่ะ
บอกแตงโม
เนี่ยบอกแล้วให้
ถูกไหม
ถูก
เข้าถูกซอยใช่ไหมซอย18ใช่ไหม
ใช่ใช่อุ้ยเหี้ย
เอาว้าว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 
นาจอมเทียนซอย18ใช่ไหม
ใช่ครับ GPS มันบอกใช่อ่ะ
แล้วทำไมป้ายตะกี้มันไม่มีเลย
ป้ายมันมีแต่มันพังมันเก่า
โอ้ มึงไม่ซ่อมบำรุงกันเลยเว้ย โอ้โหทุกคนเพียบเลยวะนะ มีที่จอดกันหรือเปล่าเนี่ย
นี่ดิ
โอ้โหเนี่ยดูได้เดินคนเดียวเหมาถนนเลยเนี่ยปิดเลนเลยเนี่ย บ้าตาย
บอกเบียดลงอีกรอบเลย
เออเมื่อกี้ นี่ไงที่เขาบอกว่าจอด เรียบเลยนะ
ใช่ ใช่
เราแม่งเรียบเลยนะ
ใช่แต่อันนี้เขาเก็บค่าจอด
เราจอดอย่างนี้ได้ไหม
เออไม่ได้เดี๋ยวมันติดทางเข้าออกเขาเนี่ย นู่น
ข้างหน้าเขาเนี่ยนะ
เออนี่ไงนี่60 บาทเนี่ย
ฮะ
เออนี่ไงนี่จอดเนี่ยจอดนั่น
จอดทำไม60 บาท
เดี๋ยวไม่รู้เผื่อ จะมีที่จอดรถนะครับ
ไม่ใช่โดน เขามาเก็บ60 บาทนี่หาเลยนะ
นู่นไงนู่นเข้าไปในที่เขานู่นนะ
ไม่ถ้าเราไม่เข้าอ่ะ
แต่มันก็อันตรายไปอย่างเงี้ยเราถ้าเกิดว่าเราเข้ามาแกล้งเราทำไงวะเนี่ย
เฮ้ยเขาไม่แกล้งหรอกเรามาตกปลา
เห็ดโคนที่ หาด
นาจอมเทียน
นาจอมเทียนซอย18นะครับนะ
เห็ดโคนเขาให้ไปหาในป่า
เห็ดโคน แต่เราจะมาหากัน ในน้ำทะเลเห็ดโคนมันออกอยู่ที่ทะเลนะ
ในทะเล
ไปเดี๋ยวเก็บข้าวเก็บของเดินกันหน่อยครับเดินกันประมาณสัก50 เมตรได้โดยเฉลี่ย
Let's go.
ไปเก็บของกันก่อน
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ครับ เห็ดโคนนี่ต้องหาในทะเลไม่ต้องหาในป่า โคน เราจะ ตัดที่รออะไร แบบนี้ก็บันเทิงดิ แบบนี้ก็บัน ทำไมมันเล็กจังอะ ตอนที่เราดูเขาทำไมมันโตอะ ตักแต้มกันนะแป๊บแป๊บแป๊บ มาอีกแ
โอ้ยลงกันแรง เอ้ย
อยากพูด โอ้แท้
ไม่ธรรมดา เฮ้ย ไม่แต้ม
ข้างกะเพรา อะไรวะผมว่าผมต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ เปลี่ยนเป็นอีแล้วล่ะแม่งยืด จริงเหรอ เออ ไม่รู้เซ็ตเลยอ่ะไม่ไหว
ก็ตีดเดียวนะ
ได้หมดอ่ะตอนเนี้ย
ไม่ได้ก็ต้องได้แล้ว เพราะมันขยับไม่ได้แล้ว
นี่ของใหญ่นี่ใหญ่หน่อยใหญ่หน่อยครับนะ ไซส์เล็กเราไม่เอา เฮ้ยโอ้โหคันงอเลยตัวนี้ใหญ่
ปูครับนะมาปู
ของแท้ที่ไหนอ่ะ แมน
อ้าวก็ตอนนั้นก็เห็นพาใช้เบอร์4ก็มาใช้เบอร์4ด้วยเป็นไง
เบอร์สี่ด้วยนะเนี่ยแดกทุกตัว
ครับ เฮ้ยหลุดเฟรมหลุดเฟรมหลุดเฟรม อ้าวกลับ เอ้ย กลับมาตีนี่ เพชร นี่เมื่อกี้
ของใหญ่ของใหญ่
ข้างในแจ็คเนี่ย
อะไร
เอ้า
ของใหญ่เฮ้ย
แฟน
เอาปลาหาย
โอ้ มาแล้วแฟน เนี่ย
เฮ้ยเจ็บ
มาเป็นสายและเป็นพวง
นี่ครับนะ ตัวเริ่มใหญ่ครับ
ไปอีกหนึ่งแต้ม
มันจะตกได้นะแต่มันจะมาใกล้
หมานยังวะ
แล้วหลุมนั้น หลุมนั้นมา
สุดยอดเลยนะโอ้โหสุดก้อยสุดก้อย
อันนี้นะได้กี่ตัวแล้วครับ เฮ้ยยาก็ได้กินเป็น10 ตัวแล้วดิวันนี้
ระวังระวังข้างหลังนะข้างหลังนะ
อย่าไปกลัว ผมจะระวังแต่ ใต้ต้นสนอย่างเดียวแหละตัวเนี้ย
ไม่กลัวได้ไงเดี๋ยวจะ
นะ
มาแม่งมากวาดเอาไอโฟนผมก็ไปทำไงอ่ะ
ไม่ใช่ เหมือนกันนะ เหรอ จ้ะ น้าสายตาดีจังครับ น้าบอกน้ารู้เหมือนน้าไม่อยู่ใกล้เลยอ่ะ คนที่ไหนกันมาลงนะ เฮ้ยสังเกต ไอ้เนี่ยส่งให้หลานดิกลัวอะไรอะ ยอดชายอะ ยอด
บนข้างบนดูข้างบนหน่อย
ไอ้ เราจะห่อเขาไว้
จะ รอที่บางแค
เฮ้ยอะไรวะ ยอมมันเลยวะ โอ้ยทำไมได้น้อยยังไง เอาเราไปใช้ว่า เอาแต่แม่ คือว่าสายแต่แม่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมก็วันนี้เรามาชมผลงานของเรานะครับ เป็นไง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 
2-3 ชั่วโมงก็ได้อยู่30 แต้มกำลังสบายสบาย
ได้อยู่ ไอ
ได้หม้อได้ห้ม้อ พอได้หม้อ
เจอ หาเห็ดโคน
หาเห็ดโคนในทะเลไม่ใช่ในป่า แกงป่าแกงป่า
นี่ครับนะท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เราก็ยังได้ครับได้แกงกันอยู่นะครับเนี่ย
แจม ได้อยู่นะตัวนี้มี
ก็พอได้ครับพอได้พอได้พอได้
สวยอยู่ ไว้มาตรฐาน
แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับกับวิวสวยๆกันนะครับผม
ไม่มีสมาธิเลย
<laughs> ถามจริง
โอ้โห สมาธินี่วัดปงวัดป่าผิดพลาดผิดพลาดเลยอ่ะ
ยับ
โอ้โห สว่างให้กันนีออน อยู่นานไม่ได้อยู่นานไม่ได้
สุดๆอยู่นานไม่ได้ <laughs> เป็นไงเป็นไง
ครับ หาปลาเห็ดโคนไปแกงป่าครับ
สุดยอด
ไม่ได้เลย
ก็สนุกกันไปครับผมก็เดี๋ยวเราจะกลับไปแกงกันนะครับ วันนี้ แกงป่าเห็ดโคนอีกสักมื้อหนึ่ง นี่นะครับนะท่านผู้ชมครับผมก็ สำหรับ เมนูเรานะครับผม เห็ดโคนหรือว่าปลาทรายแกงป่าครับ นี่เลยครับ แจ๋วเลย แซ่บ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 เว้ยไหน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  เอาดิ เปิด หัวดีครับท่านผู้
เปิดหัวนี่ให้ชิมหรือให้พูดอย่างเดียวครับ
ให้ชิมครับ
จะเหลือแล้วครับเอา
ให้ชิมว่ามันรสชาติเป็นเช่นไร
ให้น้าก่อนวันนี้น้าเขาเปิดซิงปลาทรายไปโคนลุย
ผมไม่
มาให้น้าก่อน
มาพี่น้องไป
เปิดซิง
โอ้โหอย่างนี้มันจะไปรู้รสชาติเนี่ยมันต้องสีมีสีสันมีเสียง
โอ้โห
โอ้
โอ้เผ็ดร้อนอร่อยอร่อยมากนะ อีกคำหนึ่งขอมะเขือหน่อยนึง
สมกับอยากที่จะไปตกใช่ไหม
ผมอยากไปครับ อยากไปตกมากเลยวันนี้
แล้ววันนี้เป็นไงการตกปูตกปลานี้เป็นไงวิวสวยไหม
สวยมากเลยไม่เป็นอันตกปลาเลย
วิวดีมาก
ไปก็มองซ้ายมองขวาไป
<laughs> วิวใช่ไหมวิวมันสวย
ดีมากเลย
<laughs>
ยอดครับนะ มาครับนะใครอยู่ใกล้ๆก็มาครับเชิญครับ
เออ
ตรุษจีนครับ
อยู่ไกลมาไม่ทันนะครับ
อยู่ไกลก็ดูเอาครับ
นี่ครับผม โอ้โหแล้วไหนเนื้อเห็ดโคนเลยทำไมเห็นแต่ผักเลย โอ้โห สุดยอดสุดยอดครับนะ แจ๋วเลย
ไปค่ำหน่อย
อ่ะ
เอาแค่พอทำกิน
มาครับท่านผู้ชมครับ อยากกินอะไร ก็หาครับ ก็หาเอาครับ หายไฟจะหลีลงหลีลง
เบ็ดเบิดบ่
เออแดดอ่อนอยากกินแล้วก็หาเอา มาครับนะทานด้วยกันครับผม ฝากด้วยครับ ช่องน้าไก่ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับฝากกดติดตามให้ด้วยครับผม ก็ในช่วงที่ ปลาลำไม่ค่อยจะมีตรงไหน หวือหวาก็ คลิปเล็กๆกันไปก่อนครับ ตามสภาพ
แก้ขัดแก้ขัด
ครับผมก็เผื่อมีโอกาสตรงไหนปลาดีๆก็เดี๋ยวจะไปตกแล้วก็ทำคลิปให้นานาได้ชมกันครับผม ก็ฝากด้วยครับผม ช่องน้าไก่เพื่อตกปลาสวัสดีครับบ๊ายบาย
FC
แซ่บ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 
FC กินหมด